สวัสดีฮะวันนี้วันที่ 10 ในอเมริกานะฮะ
ก็เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่ Met นะครับเป็น museum นั่นเองนะครับซึ่งแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมีการจัดแสดงที่แตกต่างกันไปนะครับช่วงที่ไปเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอียิปต์นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านหน้าที่เห็นเนี่ยตรงที่มันเป็นขั้นบันไดเนี่ยก็จะเป็นอีก มุมหนึ่งอีกซีนหนึ่งนะครับที่แบบเคยอยู่ในซีรีส์อย่าง Gossip Girl นั่นเองนะครับก็ใครจะมานะต้องเช็ควันดีๆนะมันจะปิดวันพุธนั่นเองนะครับตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการชม museum เนี่ยก็ต้องเสียค่าตั๋วด้วยนะครับ หลังจากเดินที่ Met เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราเดินตรงมาอีกนิดนึงเราก็สามารถทะลุเข้าเซ็นทรัลพาร์คได้นะครับรอบนี้เข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งนะจะอยู่คนละฟากกับที่เราเข้าวันก่อนนั่นเองฝั่งนี้เป็นฝั่ง East นั่นเองนะครับก็เดินเล่นในเซ็นทรัลพาร์คอยู่สักพักหนึ่งนะครับก่อนที่ว่าเดี๋ยวเราจะไป รับประทานอาหารกลางวันนะครับวันนี้จะไปกินสเต็กที่ร้านคีนนะฮะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากไทม์สแควร์เท่าไหร่ ก็ถ้าใครจะมาทานช่วงกลางวันคิดว่าไม่น่าจะต้องจองนะคือแบบคนอ่ะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าช่วงเย็นอ่ะแนะนำให้จองมาก่อนนะครับร้าน Keen Steakhouse เนี่ยจริงๆอ่ะเขาดังเรื่องแกะนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะสั่งทั้งเนื้อแล้วก็สั่งทั้งแกะนั่นเองอันนี้เราขึ้นมาชั้น2นะครับก็บรรยากาศกำลังดีนะคนไม่เยอะมากนะครับแล้วก็ มาจานแรกก็คือเสิร์ฟขนมปังก่อนวันนี้ไม่สั่งอะไรมากก็คือสั่งแค่สเต็กแกะกับสเต็กเนื้อเลยนั่นเองนะครับใครที่กินแกะอยู่แล้วก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาครับอร่อยดีแต่ว่าถ้าคนไม่กินแกะเราว่าเขาก็จะน่าจะไม่ชอบเพราะมันจะมีแบบกลิ่นนิดๆนั่นเองนะฮะส่วนอันนี้คือเป็น New York strip นะฮะก็คือเป็น New York striploin นั่นเองก็ทำออกมาได้ดีนะอันนี้เราสั่งแบบ medium rare เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นนะคือเครื่องเคียงในจานมาแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าใครต้องการสลัดก็สั่งเพิ่มได้นั่นเองนะครับ ก็หลังจากกินสเต็กเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปหากาแฟกินซะหน่อยนะฮะเรามาแวะที่ 1000 Coffee นั่นเองนะร้านนี้จริงๆคือไปเจอที่แบบไต้หวันนะแล้วก็รู้สึกว่าดีเนาะแล้วเพิ่งรู้ว่าแบบที่นิวยอร์กก็มีนั่นเองนะครับก็กาแฟถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็หลังจากกินกาแฟเสร็จเดินข้ามมานะครับเราจะผ่านโจพิซซ่าซึ่งตอนนั้นเราไปกินที่บอสตันนั่นเองแต่จริงๆเนี่ยมันคือแบบเป็นร้านของที่นิวยอร์กนะครับแล้วยิ่งสาขาใกล้ไทม์สแควร์คือคนจะเยอะมากนะครับ ก็วันที่ไปช่วงนี้นะครับก็ใกล้ฮาโลวีนมากๆแล้วนะครับเขาก็จะมีแบบจัด decorate ตกแต่งนู่นนั่นนี่นะครับอันนี้มีหุ่นแบบหัวกะโหลกแบบของแบบพวกเม็กซิกันมาแบบมาโชว์ด้วยนะแบบเป็นตกแต่งอยู่ตามไทม์สแควร์ตามจุดต่างๆนะคนก็แวะมาถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ สวยงามนะแบบ คือประมาณ2วันก่อนมายังไม่มีเลยนะแต่ว่าวันนี้ก็เริ่มแบบมีมาเรื่อยๆแล้วนะครับที่แบบตกแต่งสำหรับฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ก็หลังจากเดินไทม์สแควร์เสร็จก็มาที่ห้างเมซี่นะครับซึ่งเป็นห้างแบบเก่าแก่มากแบบดูบันไดเลื่อนยังเป็นไม้อยู่เลยนะแบบบันไดเลื่อนทั้งอันนะรวมถึงพื้นที่เหยียบเป็นไม้นะครับแต่ว่าจะไม่ได้มีทุกชั้นนะจะเป็นชั้นล่างๆชั้นใต้ดินมั้งกับชั้นบนๆชั้น5ชั้น6มั้งถ้าผมจำไม่ผิด ก็หลังจากนี้นะฮะจะเดินไปตรงโคเรียนทาวน์ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากไทม์สแควร์เท่าไหร่มาที่ร้านเทค31นะครับเป็นร้านอาหารเกาหลีก็ร้านก็โอเคนะครับมีเมนูหลากหลายแล้วก็ นั่งสบายแต่ว่าแนะนำให้จองมาก่อนเพราะว่าตอนไปเนี่ยอาจจะยังดูไม่เต็มนะแต่ไปสักพักหนึ่งก็คนค่อนข้างเยอะอาหารก็รสชาติถือว่าใช้ได้นะครับเข้มข้นตามสไตล์อาหารเกาหลีนั่นเองก็หลังจากที่กินอาหารเกาหลีเสร็จแล้วก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับก็เลยแวะเสี่ยงโชคซะหน่อยเดี๋ยวจะมีเมกะมิลเลียนออกคืนนี้นะครับถ้าถูกรางวัลก็700ล้านเหรียญนั่นเองนะฮะเลย ลองซะหน่อยนะฮะสรุปแล้วก็ไม่ถูกรางวัลนะฮะก็เดี๋ยววันนี้กลับที่พักพักผ่อนนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้าไปกินบรันช์กัน
วันนี้วันที่ 11 แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปกินบรันช์นะครับที่ร้านบูเวนนะครับ ก็เป็นมื้อเช้าของเช้านี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ย่านนี้นะฮะ นี่ซ้ายมือคือ ร้านที่ จะมานะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูย่านแถวๆนี้ก่อนนะ แถวๆนี้แบบว่า ย่านตึกๆแบบอิฐส้มๆนะฮะสวยงาม
ก็ยืนรอคิวอยู่หน้าร้านสักพักหนึ่งนะฮะก็ได้เรียกคิวเข้าไปร้านไม่ใหญ่มากนะครับค่อนข้างเล็กเลยแหละอาหารก็จะเป็นอาหารเป็นบรันช์ง่ายๆนะพวกกาแฟเรารู้สึกว่าเฉยๆสั่งพวกชาดีกว่านะครับที่สั่งวันนี้ก็จะมีเป็นวอฟเฟิลเป็น toast ราดด้วย maple syrup แล้วก็มีพวกเบอร์รี่นะครับแล้วก็เป็น toast อะโวคาโดก็หลังจากกินเสร็จเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปร้าน Bandit Runner นะครับซึ่งเป็นขายเสื้อผ้าเกี่ยวกับกีฬาเสื้อผ้าวิ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึงร้านเนี่ยแถวๆร้านเนี่ยมันจะมีร้าน trade card บาร์นะครับเผื่อใครชอบนะก็ลองแวะมาดูได้นะครับก็เนี่ยอย่างที่เห็นในวิดีโอนะครับตอนนี้เดินมาแล้วจะถึงร้าน Bandit แล้วนะครับ Bandit Runner ถ้าเข้าใจไม่ผิดร้านนี้แบบว่าโตมาในย่านบรุกลินนะครับแต่ว่าร้านนี้จะอยู่ที่แมนฮัตตันนั่นเองนะครับอยู่ใกล้ๆวอชิงตันสแควร์พาร์คนั่นเองนะครับที่ช็อปเนี่ยของค่อนข้างน้อยนะจริงๆเขามีขายออนไลน์ด้วยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันใกล้นิวยอร์กมาราธอนบางคนอาจจะมาซื้อไปเยอะนั่นเองนะครับวันที่ไปแบบเหลือน้อยแล้วก็ไซส์เหลือน้อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญห้องลองมีห้องเดียวสมมุติว่าถ้าไปในจังหวะที่แบบมีคนมาเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องรอนานนิดนึงแต่ว่าก็ได้ลองสินค้านะครับแล้วก็ได้จัดไป 2-3 ตัวนั่นเองนะครับก็หลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันต่อก็มาแถวแถวย่านโซโหนั่นเองนะฮะก็มาเดินเล่นแถวเนี้ย มาเดินช้อปปิ้งเก็บตก ช่วงเย็นนะฮะเรามาที่ Latteria นะไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับก็จะเป็นร้านขายแนวแบบพิซซ่าพาสต้าแล้วก็เป็นพวกลาซานญ่าอะไรพวกนั้นนะฮะซึ่งวันนี้ได้ลองแล้วตัวลาซานญ่าอร่อยดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเขามีแบบลาซานญ่าไฟด้วยนะก็คือจะแบบมาเป็นอันเล็กๆนั่นเองซึ่งมี4รสชาติแล้วเขาก็จะมีใบมาให้เราติ๊กด้วยว่าเราชอบแบบไหนนะครับก็ย่านที่ไปเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับ Washington Square Park นั่นเองนะฮะมันจะมีร้าน Blue Note ด้วยนะเป็นร้านแบบดนตรีแจ๊สถ้าใครชอบดนตรีแจ๊สแวะมาได้นะครับไม่น่าผิดหวังซึ่งผมเคยไป Blue Note สาขาโตเกียวมาแล้วอันนั้นก็แบบดีมากๆเลยนะครับขากลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินผ่าน Washington Square Park ซึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้เขามีงานอะไรนะครับก็คือมาแบบมาเล่นดนตรีแล้วคนก็ออกมาแบบมาเต้นกันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็หลังจากนี้นะฮะเดี๋ยวจะกลับที่พักไปเก็บของนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางแล้ว ก็ตอนเช้านะครับรถก็มารับนะอันนี้เราจองไว้กับ trip.com ก็มารับที่หน้าโรงแรมนะครับไปส่งที่สนามบิน JFK นั่นเองนะครับซึ่งเวลาไปเนี่ยก็ดูดีๆนะว่าต้องลง terminal ไหนเพราะว่า JFK เนี่ยมันมีหลาย terminal มากๆนั่นเองนะครับ
ถึงสนามบิน JFK แล้วนะฮะ
ก็มาถึงสนามบินล่วงหน้าประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เราต้องเช็คอินด้วยตัวเองนั่นเองนะครับ มาเอา boarding pass เอา tag ติดกระเป๋า แล้วก็เอากระเป๋าไปโหลดนั่นเองนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับทริปเที่ยวอเมริการอบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะญี่ปุ่น 2-3 วันนั่นเอง ซึ่งถ้าใครไปแวะญี่ปุ่น ก็ต้องทำ Visit Japan ด้วยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาไปกรอกใบกระดาษนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับ สวัสดีครับ